ต่อไปครับแจ้งไปยังจุดปล่อยครับเรือนครเทวี เตรียมเรือครับ เรือนครเทวียังไม่เข้าทุ่น ขึ้นไปรอนะครับหงส์เหินฟ้าเทพปทุมทอง เทพศักดิ์สิทธิ์เทพนารายณ์ เทพอมรินทร์บาลีหนุ่มเมืองช้าง ใจเกินร้อยเทพสุริยะ รอบสุดท้ายครับรอบที่สอง ช่วงการถ่ายทอดสด ส่วนเรือชิงที่สามครับ สาวสวยชุติมาเอ็มร้อยห้าสิบกับเจ้าขุนทองครับ ในประเภทเรือยาวกลางสี่สิบฝีพายครับ ผลการตัดสินของคณะกรรมการ ชุดสารไทยฟงระหว่างเรือ สาวสวยชุติมาเอ็มร้อยห้าสิบ กับเรือเจ้าขุนทอง เรือที่ชนะในเที่ยวนี้ได้แก่เรือ เรือ สาวสวยชุติมาล่องน้ำแดง อ่า ชนะกันคนละเที่ยวครับจับฉลากล่องน้ำเลยครับ
สองหน
โอ้โห
พายคนละเที่ยวชนะคนละที
ชนะคนละทีครับสาวสวยชุติมาครับ
เจ้าขุนทองมันชนะเที่ยวแรก
ครับ เรือนครเทวีกับหงส์เหินฟ้าเทพปทุมทองขึ้นไปรอนะครับ แล้วจับฉลากได้ยัง เจ้าขุนทอง จับฉลากด้วยถ้าไม่มากรรมการจับให้นะครับ ชิงชนะ อันดับที่สามครับ เรือนครเทวี เจ้าขุนทองแจ้งมาเลยว่าให้กรรมการจับให้เลยครับ เชิญครับ เรือนครเทวีกับหงส์เหินฟ้าเทพปทุมทอง ระหว่างสาวสวยชุติมากับเจ้าขุนทองครับไปพายในเที่ยวที่หนึ่งร้อยสิบสามนะครับ เที่ยวที่ร้อยสิบสามครับเที่ยวที่สามถ้ามีฮะ
ลงพาย
ครับเที่ยวนี้มาดูครับล่องน้ำแดงนครเทวีล่องน้ำเงินหงส์เหินฟ้าเทพปทุมทองครับรอบแรกนั้นปรากฏว่าหงส์เหินฟ้า เฉียดฉิวครับ แม่ นครเทวีน้ำตาตกในไปนิดหนึ่งแต่เที่ยวนี้ จะมีเที่ยวสามหรือไม่
สายน้ำไม่แน่ อะไรก็เกิดขึ้นได้
ถ่ายทอด ถ่ายทอดสดเราก็รู้ครับ
ออกมาแล้วจ้า
ออกมาแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมครับมาดูคู่ชิงที่สามในประเภทเรือยาวกลางท้องถิ่นเป็นเรือของพี่น้องชาวอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เป็นการพบกันระหว่างเรือนครเทวีกับเรือหงส์เหินฟ้าเทพปทุมทองเทพปทุมทองขวัญใจของพี่น้องบอโอนสรอบตูมลงบอโอนสรอบพวงสวยอนาตมุนอนาตกรอยมือเรียวน้องพระเดชบอโอนผู้แดงเที่ยวนี้หมูฟิวนี้หมูมือตูมครบตูมสวายตูมครบตูมสวายแล้วไก่จื้อไก่ตะโบนนั้นตูมตรงฟังโต
ได้ก็ต้องฟังฟังไม่ได้ก็ต้องฟังเพราะ ไปแล้วภาษาเขมรจากอาจารย์ยักษ์หรือช้างสุรินทร์พีระพงศ์คนตุกว่าภาคในห้าภาษานี่เพียงภาษาเดียวยังไม่ออกอีกสี่ภาษาเอาไว้ดูกันต่อไปว่าจะออกภาษาตอนไหนตอนไหนแต่ว่าตอนนี้เรือดีเทพปทุมทองกลับไปก่อนถอยแล้วเรือตีแรงแซงจี้มันไว้เรือดีเรือดีนครเทวีตีแรงแซงสู้เราน้ำตีแรงนครเทวีจะทำได้หรือไม่ได้
เอาละไว้มองตามสายตานครเทวีว่าอย่างไรจะละหัววันนอนแม่มาดูถามมาดูที่ว่าใครเป็นผู้ใครเป็นใครเป็นวัวใครเป็นเผลอใครจะเป็นกำนันใครจะเป็นนายกำนันละเว้ย
ใครจะเป็นนายกำนันลองน้ำแดงเนี่ยนะว่านครเทวีเจอกับใครไม่เจอมาเจอกับทางนั้นน้ำเงินเนี่ยนะว่าเจ้องค์เงินฟ้าเด้ถุงทองต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างขายต่างคนต่างวัดต่างคนต่างคนต่างคนต่างเปลี่ยนจากคนที่อายุมาแล้วจ้า
เอาละไว้มาดูนครเทวีจะของคนฟ้าเทมาทุกคนต่างคนต่างต่างคนต่างต่างคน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 ต่างเปลี่ยนต่างคนต่างเปลี่ยนต่างคนต่างสีก็ตกตะกี้กันมาไอ้น้องน้องเด็กน้องเด็กสัตว์ต่างต่างแต่กันอยู่แล้วจ้าจ้า
เอาละไว้พ้นสุดท้ายร้อยเมตรสุดท้ายร้อยเมตรสุดท้ายหงเหินฟ้าตีปีกพับพับพับขยับปีกขยับท่าขยับหนีแล้วเริ่มจะเปิดหนีขึ้นมาแล้วหงเหินฟ้าไว้ยังไงจะตีปีกบินขึ้นมาแล้วนครเทวีไล่ปีกมาแล้วหงเหินฟ้านี่หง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 ฟ้านี่แล้วก็พวดให้ ไป
การแข่งขัน รอบชิงอันดับสามเรือยาวกลาง สี่สิบ ฝีพายสลับร่องน้ำระหว่างร่องน้ำแดงเรือนครเทวีพบกับร่องน้ำน้ำเงินเรือหงส์เหินฟ้าเทพปทุมทองเรือลำที่ชนะในเที่ยวนี้ได้แก่ หงส์เหินฟ้าเทพปทุมทองร่องน้ำน้ำเงินค่ะ
ครับผู้จับฉลากระหว่างสาวสวยชุติมาครับ